สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้จะไปโรงพยาบาลนะคะ ไปโรงพยาบาล <laughs> นั่งแท็กซี่ไปวันนี้หมอส่งตัวด่วน <laughs> ส่งตัวแฟนยายด่วนไปตรวจโควิดเนาะรอรถแท็กซี่ นั่นมาแล้ว ไม่ฝากแค่สวัสดีครับ เอฟ ซี เลยเนาะเดินผ่านกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดีไหมผมรักคุณ
ไปไปไหมผมรักคุณพะเลา
จุ๊บจุ๊บว่ะ <laughs> จุ๊บจุ๊บนะเพื่อนๆนี่ ปะกันไม่รู้ว่า <laughs> ไป รถแท็กซี่มาเก้าโมงสิบห้านาทีเพื่อนๆส่งตัวด่วนเดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังทีหลังเนาะ เทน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  เห็นรอรถอยู่รถมารับเอ่อแท็กซี่มารับเก้าโมงสิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวอีกประมาณ เขาบอกว่า สิบห้าหรือสามสิบนี่แหละ ไม่แน่ใจ เพราะแฟนแฟนยายอยากไปสิบห้าแต่เขาบอกสามสิบก็ก็ได้คือกลัวรถติดอะไรอย่างนี้นะ มานะมารออยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ มันมาแล้วมาแล้ว มาแล้วสิบห้า
Die Kritiker drüber, die Ich will aber auf jeden Fall dazu, dass das das ist mir wichtig, gerade bei den Hauptsoßen. Natürlich so viel.
มาร้านเอเชีย แวะมาร้านเอเชียเพื่อนๆให้แท็กซี่มาส่งในระหว่างที่รอแฟนใหญ่ ก็เลยเดี๋ยวมาหาซื้อของ ฮะ มามาดูกันเพื่อนๆยายได้อะไรมามั่ง <laughs> เอ่อให้แท็กซี่ให้แท็กให้แท็กซี่ส่งไปซื้อของมันห่างจากโรงพยาบาลไปแค่ สามสี่ กิโลเมตรเนาะก็เลยในระหว่างที่รอแฟนยายก็เลยให้แท็กซี่พาไป เออแท็กซี่ใจดีไม่เอาตังค์ด้วย <laughs> แต่ยายไม่รู้ยายไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าต้องรอแฟนยายนานกี่นาทีกี่ชั่วโมงเนาะยายก็เลยถามแท็กซี่ว่าเออ ฉันได้เอออะไรนะ ฉันต้องใช้เวลากี่นาทีกี่ใช้ได้กี่นาทีที่ยายจะไปซื้อของอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออไม่รู้แฟนคุณรอฉันไม่ได้รอเหมือนกับว่าถ้าแฟนถ้าแฟนยายเสร็จเร็วแฟนยายก็รอยายเนาะยายก็เลยซื้อพอไปซื้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะซื้อของจะซื้อของสดก็กลัวไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหนกลัวมันละลาย ในรถเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยไม่ค่อยได้อะไรมาเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบเอ็ด เดือนหน้ามันจะมีงานไทยที่ที่โน่นอีกที่จังหวัดไลป์ซิกเดี๋ยวจะชวนแฟนยายไปงานไทยเนาะอันนี้ก็เลยได้มานิดหน่อย นี่ได้มานิดหน่อย ไม่ใช่นิดหน่อยก็หมดไปหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะ น้ำมันหอยน้ำปลาน้ำอะไรนี่ <laughs> ขอลังเขา เออ เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึงเดี๋ยวต้องไปทำที่มาที่ไปของแฟนยายก่อนเพราะว่า เราตอนนี้ไม่ได้แฟนยาย ต้อง พรุ่งนี้ต้องไปนอนโรงพยาบาลหลายวันเลย สี่ห้าวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวมา เล่าให้ฟัง สี่สิบสามยูโรเพื่อนๆสี่สิบสามยูโรโอเค สี่สิบสามหกสิบสามเนาะ นี่ เนี่ยก็ แพงเหมือนกันเนาะนี่น้ำน้ำปลาน้ำมันหอยน้ำปลาก็เอามาอย่างละ <laughs> เป็น เออมันเหมือนมันไม่เหมือนกันเนาะ ตอนแรกจะเอาอันนี้มันมันขวด <laughs> มันขวดแก้วนะยายก็เลยเอามาอย่างละอันเพราะว่าขวดแก้วมันหนักน้ำน้ำปลาตราปลาหมึกเนาะ ก็เลยเอาตัวนี้เหมือนของยาย นี่ได้มะระ มาสามลูก <laughs> มะระมาสามลูกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะมันมีแต่อย่างนี้ยายก็ไม่รู้ว่า ราคามันเท่าไหร่ น่าจะน่าจะแปดยูโรนี่ลูกนี้เป็นเจ็ดเจ็ดสองสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดสองร้อยแปดสิบบาท เนี่ยแปดยูโร สามบวกเนี่ยมันเขียนว่าสามก็น่าจะอันนี้แหละ สองร้อยแปดสิบ <laughs> พริกเผาได้พริกเผานะคะ อันนี้พริกไอ้นี้พริก อันนี้พริกเผา พริกเผาแบบพริกพริกใส่ก๋วยเตี๋ยวเออดูซิมาถึงนี่แล้วอยากกินมากเลยไอ้ไอ้ผงก๋วยเตี๋ยวเรือนะพอเห็นพริกเผาเออลืมไปแล้วหวังว่าที่ที่งานไทยจะมีนะไอ้ผงก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะ พริกเผาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่อะไรเอาเดี๋ยวจะต้มมาม่ากินนั่นแหละตอนนี้ให้ต้มมาม่าเกาหลีแบบที่มีน้ำที่ยายซื้อมาวันนั้นน่ะเดี๋ยวรีวิวเสร็จจะไปต้มมาใส่เนี่ย อะไรเนี่ย เปิดพิสดาร เฮ้ยเป็นตาแสบแท้อันนี้พริกเผาที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะอันนี้พริกเผาที่ใส่ใส่ต้มยำเนาะอืม แล้วได้หน่อไม้มาวันก่อนได้มาอยู่เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะแกงไตปลากินวันก่อนก็ได้มาอยู่ หน่ออ่อน อันนี้เห็นอันนี้มาก็เลยซื้อมาผงชุบทอด ผงชุบแป้งแป้งชุบทอดจริงๆยายก็ใช้แป้งธรรมดาเลยอันนี้ก็เลยเห็นเห็นก็เลยลองซื้อมาดูซิว่ามันแตกอยากรู้มันแตกต่างกันยังไงกับแป้งที่ยายใช้ปกติทั่วไปเนาะอืมนั่นแหละ นะ ก็อันนี้มาก็ได้ปลาทูโอ้ยมันยังแข็งอยู่เลยอากาศมันหนาวเพื่อนๆดูนี่น้ำแข็งยังไม่ละลายเลย ช่วงนี้ปลาทูตัวเล็กหาดูตัวใหญ่ไม่มี เห็นมีปลาดุกด้วยว่าจะซื้ออยู่ก็ โอ้ยกลัวแบบว่าเนี่ยแหละกลัวมันละลายใส่รถเขานะถ้าเป็นรถตัวเองได้เยอะกว่านี้อีกเนาะเนี่ยได้ปลาทูแช่ปลาทูแล้วก็ หนวดปลาหมึกอีก แปดยูโร ก็น่าสองร้อยแปดสิบเนาะ สองร้อยแปดสิบบาทนี่ หนวดปลาหมึกเนาะไม่ถึงกิโลหรอกเจ็ดร้อยห้าสิบกรัม นี่ได้พริกมา พริก พริกราคาเท่าไหร่ พริกนี่ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะน่าจะสามสิบกว่าบาทนี่พริกแช่แข็ง พริกไทยเราหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าของไทยเนี่ยได้มาสองแค่นี้อันนี้เอาไว้ทำน้ำจิ้มน้ำอะไรเลยถ้าน้ำพริกยายก็จะใช้พริกสดอยู่ในสวนเหมือนกับว่าเอาไว้ทำแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ กินเมียงกินอะไรนะของยายปกติไม่ค่อยได้ซื้อหรอกเอามาจากเมืองไทยแหละพอดีมันหมดเนาะ เออเนี่ยก็ได้พริก มาสองห่อ เดี๋ยวถ้าไปงานไทยยายก็จะซื้อมาอีกเนาะนี่ได้แค่นี้หมดไปสี่ ถ้าห้าสิบยูโรมันก็พันเท่าไหร่หนึ่งยูโรมันสามเท่าไหร่สามหกสามเจ็ดโอ้มันแล้วแต่เงินขึ้นลงนะยายบอกไม่ถูกอะเนาะก็หมดไปสี่สิบเท่าไหร่นะเมื่อกี้สี่สิบสี่สิบสี่ยูโรคูณไปสามหกสามเจ็ดหรือเท่าไหร่แล้วแต่เงินขึ้นเงินลง นี่แหละได้มาเท่านี้แหละเพื่อนๆ อืม ยังไม่เยอะ ปลาร้าไม่มีนะในยายต้องถามเดี๋ยวว่าจะเอาเงินฝากเพื่อนยายเมื่อไหร่ก็ จะให้เขาเอาเงินให้เขาแล้วให้เขาสั่งปลาร้าให้ยาย ปลาร้าแบบปลาร้าแบบปลาร้าใส่ส้มตำเป็นขวดๆอ่ะนะอืม โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดเราก็จะไปงานแล้วนี่บ้าเหรอเอ้ย เนาะนี่ได้มาแค่นี้ ไป เนาะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆในยายไทยให้ดู อุ้ยของร้านเวียนร้านเอเชียมากเอเชียมาก เพื่อนๆยายนะพูดถึงสำหรับยายนะหาของง่ายกว่าที่อยู่เมืองไทยอีกอยู่เมืองไทยยายก็อยู่ชนบทนะหาของกินไม่ค่อยได้อยู่นี่นะมีหมด <laughs> หมูหมากาไก่กบเก็บไข่ มีหมดเออเนาะป่ะเดี๋ยวยายต้องเอาไปแช่แข็งแล้วจะกินขอกินมาม่ากินมาม่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบเก็บกระเป๋าเก็บอะไรให้แฟนยายจัดเสื้อผ้าอีกเออ ต้องไปนอน สี่ห้าวันนะนะเพื่อนๆเออยังไม่ได้คุยกันว่ายังไงสาเหตุอะไรเดี๋ยวยายจะมาเล่าให้ฟังอีกทีเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะมา เล่าให้ฟังอีกทีเนาะต้องแฟนยายต้อง เตรียมอะไรมั่งอะไรมั่งเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้เดี๋ยวขอเอาของไปแช่ก่อนเดี๋ยว กินข้าวก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ทำไมถึงต้องไปนอนโรงพยาบาลวันนี้ไปวันนี้ ส่งไป ตรวจโอ้ยดูซื้อของไม่ดูเลยดูต้องรีบกินแล้วนี่ โอ้ยเยตะ ดูดิเห็นก็หยิบเอาหยิบเอาเนี่ย สองร้อยแปดสิบบาทเนี่ย แต่ว่ายายครั้งแรกที่ซื้อกินผักไทยผักอะไร ยายไม่ค่อยได้ซื้อกินหรอกเนาะก็กินผักเมืองนอกนี่แหละพอดีเจอก็เลยซื้อวันนี้ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวยายจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงต้องไป นอนโรงพยาบาล บ๊ายบาย